อริยบุคคลละสัญโญชน์ได้ไม่เท่ากัน ภิกขุทั้งหลาย สมณะมีในธรรมวินัยนี้ สมณะที่สอง มีในธรรมวินัยนี้ สมณะที่สาม มีในธรรมวินัยนี้ สมณะที่สี่ มีในธรรมวินัยนี้ ลัทธิอื่น ว่างจากสมณะทั้งสี่ เธอทั้งหลาย จงบรรลือสีหนาทโดยชอบอย่างนี้เถิด ภิกขุทั้งหลาย ก็สมณะเป็นอย่างไร คือ ภิกขุในธรรมวินัยนี้ เพราะสัญโญชน์สามสิ้นไปเป็นโสดาบัน มีอันไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา เป็นผู้เที่ยงจะตรัสรู้ในเบื้องหน้า นี้สมณะ ภิกขุทั้งหลาย ก็สมณะที่สองเป็นอย่างไร คือ ภิกขุในธรรมวินัยนี้ เพราะสัญโญชน์สามสิ้นไป และเพราะราคะโทสะโมหะเบาบาง เป็นสกทาคามี มาสู่โลกนี้คราวเดียวเท่านั้น แล้วกระทำที่สุด ทุกข์ได้ นี้สมณะที่สอง ภิกขุทั้งหลาย ก็สมณะที่สามเป็นอย่างไร คือ ภิกขุในธรรมวินัยนี้ เพราะโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้าสิ้นไป เป็นโอปปาติกะ จะปรินิพพานในภพนั้น มีอันไม่กลับจากโลกนั้นเป็นธรรมดา นี้สมณะที่สาม ภิกขุทั้งหลาย ก็สมณะที่สี่เป็นอย่างไร คือ ภิกขุในธรรมวินัยนี้ กระทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติ อันหาอาสวะมิได้ เพราะอาสวะทั้งหลายสิ้นไปด้วยปัญญาอันยิ่งเองในปัจจุบันเข้าถึงอยู่ นี้สมณะที่สี่ ภิกขุทั้งหลาย สมณะ มีในธรรมวินัยนี้ สมณะที่สอง มีในธรรมวินัยนี้ สมณะที่สาม มีในธรรมวินัยนี้ สมณะที่สี่ มีในธรรมวินัยนี้ ลัทธิอื่น ว่างจากสมณะทั้งสี่ เธอทั้งหลายจงบรรลือสีหนาทโดยชอบอย่างนี้เถิด